誰が俺を殺せとお前に神戸を垂れる百姓お前に笑顔を向ける秋鵜土槍川の民全てが坂井家と志村家の死を望んでいる我らを許した者もいる復讐を求める者のため นันจ,จะเทคเดียวผ่านรอดูเลยเทคเดียวผ่านเลยมาเท็กเดียวผ่านเลย ハネはそのモキミキとやりこでしね。<noise> <noise> <noise> เทคเดียวผ่านยังไงล่ะมันต้องเป็นโคเลยเทคเดียวผ่านเป็นไงล่ะอันไหน่องชันอะไรมันเป็นค็อกเทลซีฟู้ดนะ